สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับแล้วก็มาพูดคุยมาวิเคราะห์เรื่องราวของสโมสรแมนยูเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางให้กดติดตามรับฟังกันนะครับโอเคครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็มีรายงานออกมาจากทั้งสื่ออย่าง เอ็ม อี เอ็น นะครับแล้วก็อีกหลายสื่อในอังกฤษนะครับโดยที่มีการระบุกันออกมานะครับว่าคนที่มีโอกาสออกจากทีมพร้อมๆกับริชาร์ดอาร์โนหรือต่อจากริชาร์ดอาร์โนเนี่ยก็คือจอห์นเมอร์เทอร์นะครับโดยที่ว่ากันว่าแมนยูกำลังวางแผนที่จะมีการมองหาตัวแทนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังจากที่เซอร์จิม แรดคลิฟเนี่ยเข้ามาถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทางสโมสรอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งก็คือเปลี่ยนไปแล้วริชาร์ดอาร์โนออกมาแล้วนะครับในช่วงปลายเดือนหน้านะฮะแล้วก็รายต่อมาก็คือจอห์นเมอร์เทอร์นะครับว่ากันว่าเซอร์จิมเนี่ยก็กำลังมองหาผู้อำนวยการทางด้านกีฬาคนใหม่นั่นแหละโดยที่มี list รายชื่อเต็มไปหมดเลยนะครับประมาณ สี่ถึงห้า คนเนาะอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับแล้วก็เซอร์จิมเนี่ยได้มีการประชุมออนไลน์กับทางโจเอล เกลเซอร์ซึ่งเป็นเจ้าของทีมเบอร์ใหญ่ของทางสโมสรนะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงบุคลากรที่มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ทำความเข้าใจว่าแผนการดังกล่าวในอนาคตควรเป็นอย่างไรเบื้องหลังการทำงานของทางสโมสรควรอยู่ในทิศทางแบบไหนแล้วก็ทีมงานของ Ineos เนี่ยจะเข้ามาในรูปแบบแบบไหนทำงานอะไรอย่างไรก็คืออธิบายนั่นแหละนะครับว่าเราเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงจุดไหนบ้างหลักๆก็จะเป็นพวกที่มีบทบาทสำคัญพวกแบบ ซี อี โอ Director of Football นะครับผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคอะไรต่างๆนะครับหัวหน้าฝ่ายเจรจาหัวหน้าแมวมองอะไรประมาณนั้นนะครับที่คาดกันว่าหลักๆเหล่านี้น่าจะโดนเปลี่ยนแปลงโดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอีกในอนาคตนะครับถ้าเกิดมันยังไม่ดีเท่ากับมุมมองของเซอร์จิมที่เซอร์จิมต้องการนะครับก็เซอร์จิมแจ้งไปแล้วนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจุดไหนบ้างอีกกระแสหนึ่งครับที่มีการเล่นข่าวออกมาครับนอกเหนือจากตำแหน่งผู้อำนวยการทางด้านกีฬาเนี่ยยังมีตำแหน่งผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคหรือว่าตำแหน่งของดาร์เรนเฟเชอร์ณปัจจุบันนะครับโดยที่มีการระบุกันออกมาครับว่าพอเซอร์จิมเข้ามาแมนยูจะมีการ reset หลังบ้านค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่ปัญหาสำคัญก็คือการซื้อขายที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมันมีการซื้อขายที่ย่ำแย่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ป๋าวางมือไปผลงานก็ไม่ค่อยดีด้วยในสนามนะครับแล้วก็มีผู้อำนวยการฟุตบอลอย่างจอห์นเมอร์เทอร์ซึ่งแน่นอนครับว่าก็เตรียมที่จะไปละนะฮะและคนที่ทำงานร่วมกันกับจอห์นเมอร์เทอร์อย่างดาร์เรนเฟเชอร์ก็มีโอกาสไปเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตนักเตะหรือทำงานกับแมนยูมา นานหลายปีทั้งในฐานะนักเตะแล้วก็ทีมงานก็จริงแต่ถ้าเกิดผลงานมันไม่ดีในช่วงที่เจ้าตัวรับตำแหน่งอยู่เนี่ยก็ต้องไปนะครับก็อาจจะโดนเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันส่วนใครจะมานั่งตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคเนี่ยยังไม่ทราบนะครับส่วนใหญ่ตอนนี้มีแต่การคาดการณ์ในเรื่องของ ซี อี โอ นะครับแล้วก็ผอ.ทางด้านกีฬาเท่านั้นนะครับอ่ะโอเครายงานในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเบื้องหลังตามนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีการแฉการทำงานของเบื้องหลังทีมงานของแมนยูชุดเก่านะครับที่ออกกันไปนะครับอย่างเช่นเอ็ดเวิร์ดนะครับก็มีบทสัมภาษณ์จากมาเซลบูธนะครับซึ่งเป็นอดีตแมวมองของแมนยูในยุคของหลุยส์ฟานเก่านะครับบูธเนี่ยเขาก็บอกนะว่าในตอนที่ทำงานกับแมนยูเนี่ยเราเนี่ยได้มีการนำเสนอรายชื่อดาวรุ่งที่น่าสนใจให้กับเอ็ดเวิร์ดไปก็คือแมทไทเดลิกนะครับแล้วก็เฟรงกี้เดยองนะฮะที่ทุกวันนี้แมนยูต้องการมากนะครับในยุคของเทนฮากซัมเมอร์แรกเนี่ยต้องการเป็นอย่างมากซึ่งบูธเนี่ยก็บอกว่าเราเนี่ยก็ใช้ contact ระหว่างเอ็ดวินฟานเดอร์ซากับแมนยูก็เหมือนกับว่าใช้ contact ที่ใกล้ชิดกันแหละกับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาในการติดต่อทางอาแจ็กนะฮะเพื่อดึงเดลิกแล้วก็เดยองในตอนนั้นที่อายุยังน้อยอยู่เลยนะครับแต่ว่าแมนยูไม่ได้ทำนะครับคือทางแมนยูเนี่ยรับฟังก็จริงนะครับแต่ว่าแมนยูไม่ได้แบบมีการดำเนินการตั้งแต่เนิ่นๆนะครับหรือว่าลงรายละเอียดเกี่ยวกับการพยายามคว้าตัวสองนักเตะสองรายนี้ในตอนนั้นนะครับสุดท้ายเนี่ยคำแนะนำดังกล่าวมันก็ลอยไปกับสายลมนะครับก็คือแมนยูไม่ได้ให้ความสนใจแล้วก็สโมสรอาจจะมองว่าในตอนนั้นเนี่ยทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วหรือว่าเพียงพออยู่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งณปัจจุบันเป็นไงฮะเดลิก็ไปโดดเด่นกับบาเยิร์นถูกไหมครับส่วนทางเฟรงกี้เดยองก็เป็นนักเตะที่เราต้องการเป็นกองกลางตัวท็อปของโลกฟุตบอลไปแล้วนะครับที่บาร์เซโลนานะฮะก็เป็นข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับถ้าเกิดย้อนไปอีกครับหลุยส์ฟานกาลเนี่ยอดีตผู้จัดการทีมก็คืออยู่ในยุคเดียวกันกับมาเซลบูธนี่แหละนะครับทำงานร่วมกันเลยมาเซลบูธกับหลุยส์ฟานกาลเป็นเพื่อนกันนะครับสนิทสนมกันตามรูปภาพก็ชัดเจนนะครับหลุยส์ฟานกาลเนี่ยก็เคยพูดไว้นะครับอันนี้ผมต่อเนื่องแล้วกันหลุยส์ฟานกาลเนี่ยเคยพูดไว้ว่าเขาเนี่ยต้องการโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ในตอนที่คุม Manchester United นะครับแต่ว่าโอเคมันเป็นเรื่องยากก็เปลี่ยนเป้าหมายเป็นกอนซาโรอิกัวอินไหมนะครับสุดท้ายเนี่ยก็คุยกันแบบไม่ลงตัวก็มาเป็นเนียมาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับซึ่งหลุยส์ฟานกาลบอกนะครับว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยทำงานกับแมนยูคุณต้องคิดการใหญ่นะฮะหรือว่าคุณต้องมีนักเตะระดับท็อปอะนะครับคุณต้องมีแนวรุกที่โดดเด่นมีความเร็วนะครับหลุยส์ฟานกาลก็เคยเสนอ list รายชื่ออย่างเช่นซาดิโอมาเน่ริยัดมันเลสโทมัสมุลเลอร์นะครับแล้วก็มีแดนกลางตัวกลางอย่างเอ็นโกโลกองเต้นะครับรวมไปถึงเจมิลเนอร์ที่อายุเริ่มมากแต่ว่ามีความสามารถที่หลากหลายแล้วก็มีเรื่องของภาวะผู้นำที่สูงนะครับแนวรับในตอนนั้นก็มีในรายของรามอสนะครับมัตฮุมเมลนะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยสามารถเล่นเกมรับที่ลงตัวมากๆในตอนนั้นนะครับแล้วก็สามารถทำให้แนวรับของแมนยูเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาได้อย่างแน่นอนนะครับสามารถมีการ สร้างเกมจากด้านหลังได้นะครับนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของหลุยส์ฟานกัลในตอนนั้นนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแมนยูไม่ได้แบบคิดที่จะเซ็นเลยนะครับหรือไม่ได้แบบมีการเจรจาดีลดังกล่าวเลยด้วยซ้ำนะครับที่หลุยส์ฟานกัลเนี่ยเสนอ list รายชื่อไปนะครับสุดท้ายเนี่ยริยาดมาเลสก็ไปซิตี้ถูกไหมครับกองเต้ก็ไป chelsea นะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จถูกไหมทั้งมาเลสแล้วก็ทางกองเต้เลยนะฮะคือมันน่าแปลกครับแมนยูซื้อไม่ได้แต่ทำไมซิตี้กับทาง chelsea ซื้อได้ในตอนนั้นนะครับเออมันก็สะท้อนให้เห็นถึงการทำงานการเจรจาการนำเข้านักเตะวิสัยทัศน์คนที่ทำหน้าที่ในการไปนำตัวนักเตะเข้ามาซึ่งอาจารย์หลุยเนี่ยแกบอกว่าเขาเสนอไปแต่เขาไม่ได้แบบมีส่วนร่วมในการเจรจานะคนที่เจรจาก็คือพวกเอสในตอนนั้นนะฮะหรือว่าทีมงานเจรจาในตอนนั้นนะครับซึ่งมันห่วยแตกครับอย่างที่เราทราบกันนะนะฮะมาเซลบูธก็พูดล่าสุดนี่แหละว่านักเตะที่น่าสนใจอย่างเดลิกแล้วก็ฟิงกี้เดยองเนี่ยในตอนนั้นน่ะแมนยูมีโอกาสคุณควรที่จะไปติดต่อตั้งแต่เนิ่นๆแต่ว่าคุณเนี่ยไปเพิกเฉยปล่อยคำแนะนำไปตามสายลมสุดท้ายเนี่ยเป็นไงฮะตอนนี้แฟนผีก็มีการเสียดายเดยองกันไปแล้วนะครับหลายคนเหมือนกันเดลิกอย่างเงี้ยนะฮะก็นี่คือการทำงานครับแล้วก็ซึ่งถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในประเด็นที่มีการสรุปให้รับฟังช่วงแรกนะฮะช่วงแรกของคลิปนี้นะว่าทำไมมันมีการเล่นคำว่าจะมีการรีเซ็ตหรือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ยชัดเจนนะครับว่ามันถึงเวลาที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงดูแล้วนะฮะเพราะว่าชุดเก่าเนี่ยมันทำงานมาหลายปีแล้วนะครับเกือบเกือบสิบปีเนาะถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมาตำแหน่งมีการเอาคนนั้นคนนี้มาแต่ว่าสุดท้ายมันยังไม่ดีขึ้นก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในยุคของทางเซอร์จิมเหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็เห็นด้วยเหมือนกันนะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้นะฮะส่วนเรื่องของสถิติอาการบาดเจ็บของนักเตะแมนยูหรือว่าสโมสรแมนยูครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วก็ซีซั่นนี้ทาง Evening Standard เปิดเผยข้อมูลกันออกมานะครับว่ามีประมาณ สองถึงสาม ทีมนะที่มีนักเตะเจ็บเยอะเป็นอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งสามทีมดังกล่าวเนี่ยที่เป็นแบบ top ผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเยอะมากๆก็คือ Manchester United นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็ chelsea รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบฟูลแลมนะครับพวกเบรนท์ฟอร์ดอะไรประมาณนั้นครับแต่ก็คืออย่างที่เราได้เห็นกันแหละว่าแมนยูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีซั่นก่อนหรือซีซั่นนี้นักเตะบาดเจ็บเยอะจริงๆนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเห็นอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับส่วนกระแสข่าวก็สิบทิ้งท้ายกันนะครับก็มีรายงานในเรื่องของมาร์กอส เลโอนาร์โดนะครับศูนย์หน้าดาวรุ่งชาวบราซิลที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลแมนยูเรานะครับ chelsea นิวคาสเซิลท็อตแนมสเปอร์นะครับที่มีการติดตามผลงานมีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มอย่างใกล้ชิดซึ่งแมนยูก็มีการส่องฟอร์มเช่นเดียวกันมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่ศูนย์หน้าดาวรุ่งรายนี้จะย้ายออกจากต้นสังกัดณปัจจุบันของเจ้าตัวนะฮะในช่วงตลาดรอบหน้าเอเย่นหรือว่าตัวแทนของเรโอนาร์โดเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักเตะเคยเกือบได้ย้ายแล้วนะฮะในช่วงซัมเมอร์ก่อนตลาดรอบก่อนแต่ว่า นักเตะเนี่ยก็ต้องอยู่กับซานโตสต่อไป เนื่องจากว่าซานโตสเนี่ยต้องการให้นักเตะอยู่ช่วยทีมต่อไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่อยากขายนักเตะในตอนนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อยากให้นักเตะเนี่ยช่วยทีมอีกสักหนึ่งซีซั่นอะไรประมาณนั้นครับ แต่ว่าตอนนี้มันถึงเวลาที่นักเตะเนี่ยต้องย้ายทีมแล้วนะครับ เพราะว่านักเตะต้องการประสบการณ์ในเวทียุโรป ต้องการหาความท้าทายอะไรใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นตลาดหน้าหนาวเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งมีโอกาสนะครับที่ซานโตสเนี่ยจะเรียกเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวของมาร์กอส เรโอนาโดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกกันไปครับ คือแมนยูมีข่าวเชื่อมโยงกับศูนย์หน้าก็จริง แต่คือถ้าเกิดแบบมันมีการแข่งแย่งกันค่อนข้างเยอะแบบนี้ก็ต้องทำใจไว้ก่อนเลยก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องของซาชาโบอี้นะครับ ก็มีรายงานจากสื่อของฝั่งตุรกีครับ มีการระบุว่าตอนนี้นะครับ โบอี้ต้องการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โดยที่มีสโมสรในอังกฤษเนี่ยสนใจอย่างเช่นอาร์เซนอล ไบรตัน แล้วก็อีกหลายทีมรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ ซึ่งแมนยูกับกาลาเนี่ยก็เจอกันมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแฟนผีก็น่าจะได้เห็นผลงานของโบอี้มาเป็นอย่างดีนะฮะ ก็น่าสนใจพอสมควร แต่ต้องรอดูนะครับว่าแบ็คขวาของแมนยูเนี่ยมันจะมีใครออกไปหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มันยังซื้อไม่ได้ สล็อตมันยังเต็มอยู่นะครับ ดาโลวันวิซาก้าก็กลับมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่จะซื้อแบ็คขวาอีกสักหนึ่งรายเนี่ย มันจะทับซ้อนกันนะครับ เป็นสามรายเลยทีเดียวนะครับ ที่ต้องเบียดแย่งตำแหน่งกัน แล้วมันก็อาจจะเป็นความวุ่นวายภายในทีมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นรอดูกันว่าใครจะเป็นรายที่จะต้องออกไปนะครับ ถ้าเกิดจะซื้อจริงๆนะ ส่วนรายงานของดอนนี่ฟานเดอเบคครับ ก็มีรายงานกันออกมาว่าดอนนี่เนี่ยมีโอกาสที่จะย้ายทีมแบบจริงจัง แล้วก็มีโอกาสอย่างเป็นทางการแน่นอนนะครับในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้ครับ หรือว่าตลาดมกราคมนะฮะ เนื่องจากว่านักเตะก็ไม่ได้รับโอกาสการลงสนามเลย ทั้งๆที่ตอนนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้แบบมีอาการบาดเจ็บแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนกับไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นทางออกของดอนนี่เนี่ยก็น่าจะเป็นในลีกตุรกีนะครับ ไม่ก็ลีกสเปนนะครับ ลีกอิตาลีอะไรประมาณนั้นครับ ที่ให้ความสนใจแต่ว่าตอนนี้มันมีรายงานว่าน่าจะเป็นสโมสรในลีกตุรกีมากกว่านะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเฟเนบาเช่อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนในอิตาลีเนี่ยก็น่าจะเป็นยูเวนตุสแล้วก็ยังมีอดีตสโมสรอย่างอาแจ็คนะก็อาจจะสนใจเหมือนกันนะครับ โอเค หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นำมาสรุปพูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ